วันนี้คุยเรื่องกฎหมายจราจรทางบกตำรวจมีสิทธิ์ยึดใบขับขี่หรือไม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
อยู่กับผู้ช่วยธนพลครับผม
วันนี้นะครับรายการทนายคู่ใจออกอากาศทางช่องทีวีดาวเทียมนะครับและทาง YouTube ครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับทุกวันเวลาเดิมครับ
เวลาเดิมเช่นนี้นะครับผมรับชมย้อนหลังในที่ youtube.com นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะฮะติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้นะครับ facebook.com พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจเช่นเดียวกันนะครับ โหลดแอปพลิเคชันทนายคู่ใจได้นะ iOS แล้วก็ Android iPhone iPad Samsung Galaxy สามารถเล่นได้นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะครับผมปรึกษาคดีฟรีนะครับ 0924533393 นะฮะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทางรายการทนายคู่ใจอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะ ช่วยสนับสนุนรายการสักนิดนึงนะครับผม
ก็ต้องสนับสนุนนะฮะถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่มีทนายคู่ใจต่อทางทีวีนะ
นะฮะ
เพราะว่าต้นทุนการผลิตก็ใช้ได้อยู่
ค่อนข้างสูงนะ
ออกอากาศมา3 เดือนยังไม่มีผู้สนับสนุนเลยนะฮะ ก็ต้องทำอย่างนี้เพื่อความอยู่รอดของทางรายการนะ ผู้ชมท่านไหนพอจะมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยเหลือกันบ้างนะครับ
ครับผม
ทาง เราสองคนจะได้ยังอยู่กันอีกยาวๆเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะ
ครับน้ำมันตับปลาผสมวิตามินดีนะที่อื่นจะเป็นแค่น้ำมันตับปลาเฉยแต่อันนี้ผสมวิตามินดีทำให้ดูดซึมเข้ากับร่างกายได้ดีขึ้นนะฮะมีความฉลาดมากขึ้นไปกระตุ้นพวกสารทางสมองนะครับผมก็ทานแล้วก็ดีขึ้นนั่นแหละครับผลิตภัณฑ์ของสหรัฐอเมริกานะครับผม
บำรุงสมอง บำรุงสายตาด้วย วันนี้นะผมว่าคุยกันเรื่องพรบจราจรทางบกภาค 2กันดีกว่า เมื่อวานเราคุยกันไปแค่3เคสเอง เฮ้ยวันนี้ผมลองมาคุยตัวหนึ่งนะ
ครับ
ผมเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าผมยังไม่เคยบอกคุณผู้ชมทางทนายคู่ใจเลยว่า
ว่า
เวลาตำรวจตรวจค้นแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ยึดใบขับขี่หรือเปล่า
ตำรวจเหรอ
ตำรวจ
เขาขอดูได้นะแสดง
ขอดูได้
เจ้าหน้าที่เฮ้ยขอดูใบขับขี่หน่อยครับ
แล้วก็เอาไปเลย <laughs> ไม่คืนกูเลย
ฮะ บางทีท่านก็ลืมงานเยอะ
ไม่ใช่แล้ว
บางทีเอ้ยคนนั้นเห็นคันนั้นเอ้ยปุ๊บไปแล้วไปเลยแต่ไปซัดคันนั้นแล้ว
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
บางทีเห็นแบบผู้ต้องหาอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเอ้ยเราต้องเข้าไปใส่ก่อนตำรวจท่านก็มีคนดี
ที่เราต้องหยิบมาคุยเพราะว่าคุณจตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีศึกษาธิการเคยพูดเอาไว้ในหลายๆที่โดยพูดบอกว่าการที่ตำรวจเอาใบขับขี่ของผู้ขับขี่ยานพาหนะไปเนี่ย
ครับ
เป็นการลักทรัพย์
ลักทรัพย์เลย
เป็นการลักทรัพย์ อันนะคุณรู้ไหมระดับรัฐมนตรีพูดเนี่ยก็ต้องมีความน่าเชื่อถือ
เหรอ
ไอ้ทนายอย่างผมก็ ไม่ทนายเล็กๆอย่างผมก็ต้องไปค้นดูว่าไอ้ที่ท่านพูดมาเนี่ยมันอ้างอิงกฎหมายอะไรได้ผิดจริงไหม
จริงไหมเนี่ยคุณ
ถ้าผิดผมจะได้ไปแจ้งความจับบ้าง อยากรู้ละสิเดี๋ยวติดหลังโฆษณาฮะ
หลังติดตามผู้สนับสนุนรายการของเรานะขอครับผม ครับวันนี้รายการทนายคู่ใจนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาเสนอให้ท่านผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลาผสมวิตามินดีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยน้ำมันตับปลานั้นมีสาร DHA เป็นกรดไขมันที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสมองและดวงตาที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ครับต้องบริโภคเพิ่มเข้าไปนะฮะโดย DHA นี้นะครับช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองทำให้เซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำมีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มการเรียนรู้และการจดจำได้ดีขึ้นและยังป้องกันและรักษาอาการปวดศีรษะของโรคไมเกรนได้ ช่วยประสาทตาแข็งแรงขึ้นอีกด้วยทำให้โอกาสเป็นโรคตาต้อกระจกน้อยลงโดยการผสมวิตามินดีนั้นนะครับทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยให้กระดูกแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม โดยราคานะครับน่าสนใจมากเลยนะฮะอยู่ที่1ขวดแถม1ขวดราคา 1,500 บาทนะครับ2ขวดแถม2ขวด ราคา 3,000 บาทนะครับผมตลอดจน5ขวดแถม5ขวดฟรีนะครับผมราคา 7,500 บาทนะฟรีโปสเตอร์รายการทนายคู่ใจนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารและปรึกษาคดีฟรีกับทนายคู่ใจนะติดต่อ 092 420 2599 ครับผมเอากลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะฮะเมื่อกี้ทิ้งสั้นๆไว้นะ ค่อนข้างน่าสนใจนะ
คุณสนใจทำไมเยอะแยะมากมาย
สนใจดีผมจะได้ไปนั่นบ้าง
ประชาชนอย่าไปรู้เยอะเลยเรื่องกฎหมายเนี่ย
เฮ้ยต้องรู้เยอะๆสิคุณ
อ้าวทำไมอ่ะ
เราไม่ใช่เกาหลีเหนือนะไม่ให้คนเขาไปเรียนหนังสือโธ่
<laughs>
คนเราต้องรู้เรียนหนังสือเรียนทางด้านกฎหมายให้รู้สิทธิมนุษยชน
อือหือ
กรรมการสิทธิ์มีมั่งไหมรู้จักปะเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยววันหลังเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ทางด้านกฎหมายให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันดูนะว่าแต่ละคำเป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้ต่อเลยครับ
ก็ตัวนี้น่าสนใจนะผมเลยไปค้นพระราชบัญญัติจราจรทางบกไปดูเลยว่าตำรวจมีสิทธิ์ยึดใบขับขี่เราหรือไม่
ครับ มีสิผมคิดว่ามีเพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่สามารถกักขังหน่วงเหนี่ยว
มีเหรอ บัตรขับขี่ของเราได้
ขี่ได้เอามันต้องมีระยะเวลาผมเคยดูในหนังฝรั่งมีเยอะแยะฮะ
ผมเลยไปค้นเลยปรากฏว่า
ว่า
มันมีจริงๆ
มีจริง่
แต
แล้วแต่ทำไมเนี่ย
กฎหมายเขียนว่ามีสิทธิ์ยึดหน่วงไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วต้องคืนเขา
ชั่วคราว อ๋อใช่มาคืนดิใบละ500มาเอาคืนไป
เนี่ยคุณรู้ไหมว่าช่องทางเนี้ยคนรวยๆที่เขาฉลาดรู้กฎหมายเยอะรู้เป็นลูกคนใหญ่คนโตเขารู้กฎหมายเยอะ
<laughs> ครับ อ๋อ รอ
ตำรวจยึดไปอ่ะโทรไปกิ้งเดียวเอามาคืนเลย
ไม่ คืนหรือเด้งคุณฮะคืนดิปุ๊บเด้งเลยฮะ
เฮ้ยจริงๆคือตำรวจเนี่ยเขาจะพยายามบอกว่าให้เราไปเอาคืนที่โรงพัก
ใช่อยากได้มาเอาเด้นี่
แล้วถ้าไปเนี่ยต้องได้คืนด้วย แม้ไม่จ่ายค่าปรับก็ต้องได้คืนด้วย เพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ
กฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้น
อ้าว
ถ้าคุณยังยึดบัตรขับขี่ของผมอยู่เนี่ย แสดงว่าคุณใช้สิทธิ์ โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ 157โดนอีกแล้วทั้งขึ้นทั้งล่อง
อ๋อมาตรา157 โดนอีกแล้วครับทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
เพราะงั้นเนี่ยตำรวจอย่ามาแกล้งประชาชน
อืม อืม
โดยเอาใบขับขี่ไปแล้วมาต่อรอง
อืมใช่
อย่ามาต่อรองด้วยใบขับขี่แบบนี้มัน
อืม
ไม่ใช่
ครับ อืมคุณทำอะไรครับเนี่ย
ฮะวิธีการต่อรองใบขับขี่ไง
ฮะ อ๋อรอ อ๋อวันนี้คุณให้เขาไอ้บ่อยใช่ไหมลองซินี่จึ๊บทุยไม่เอาสิคุณไปบอกอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับเอาเราว่าเขาเรื่องจราจรทางบกครับเดี๋ยวไม่มีเวลาสักเคสเลยนะเนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ทางรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีสาธารณศึกษาธิการนะคุณจตุรนต์ฉายแสงพูดไว้เนี่ยมีส่วนถูกครับก็คือตำรวจไม่มีสิทธิ์ยึดใบขับขี่ของผู้ขับขี่
อืม ครับ อืม
มีเพียงสิทธิ์เอาไว้ชั่วคราวแป๊บนึงแล้วต้องคืน
อืมเหนี่ยวลังเหนี่ยวลังไว้ชั่วคราวแต่พวกนี้เขาน่าจะมีบอกเป็นชั่วโมงนะผมดูหนังฝรั่งนี่บอกเป็นชั่วโมงเลยนะ
เหนี่ยวรั้งไว้แล้วต้องคืน เฮ้ย กฎหมายไทยไม่ได้พัฒนาขนาดนั้น
เอาเหรอ เอาเหรอ
เราเป็นประเทศด้อยพัฒนา
อื
เราไม่ได้เขียนไว้ว่าไอ้คำว่านานเนี่ยมันขนาดไหนแต่ผมคิดว่า
ม อืมแล้ว ครับ
น่าจะไม่เกินที่เขาตั้งด่านต้องคืนแล้ว
อ๋อแล้วแต่ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่เนาะ
ไม่เลยผมคิดว่าด่านจบมันต้องคืนแล้วล่ะ
อ่า บางทีท่านอาจจะทำหายก็ได้แล้วบอกเฮ้ยน้องพี่ทำหายว่ะ
เฮ้ย หายเหรอ
อ้าวเฮ้ย
หายอมของกลางเหรอ
อมของมีของอันนี้คือเรื่องของกลางเหรอบัตรประชาชนเนี่ยคุณ ประชาชนนี่ของกลางเหรอ
ลักทรัพย์ผมเหรอ
เอาเหรอ
เอ้ยนี่คุณยักยอกทรัพย์ผมเหรอเป็นตำรวจ
อ๋อ ยักยอกเลยเหรอคุณนายะเขายักยอกเลยเหรอ
อ้าวของกลางผมอยู่ไหน
อืมรอปฏิบัติหน้าที่เราไม่ชอบโดนอีก
ยักยอกทรัพย์ผมอ่ะ
อื
บ้าเปล่าอ่ะ
มรอ
ของผมหายไปได้ไงอยู่ในมือตำรวจแท้ๆ
ถ้าสมมติให้คุณแล้วปุ๊บปั๊บเราก็โยนทิ้งเลยอย่างเงี้ย
ฮะ ก็มันมี
เออไอ้นี่ก็ท่านี้อีกแล้วคุณถ้าจะไม่ได้แล้วครับเรื่องจราจรเนี่ยฮะ อืม
มีตัวหนึ่งน่าสนใจนะ
ครับ
กรณีที่ถือว่าไม่เป็นความผิด เวลา ขับรถปาดกัน
อืม อืม
จะบอกว่าปาดไหมไม่น่าใช่
รอ
เหมือนว่าวิ่งตัดหน้าระยะกระชั้นชิด
ระยะประชิด
และถ้าชนปกติแล้วเนี่ยเราไปชนท้ายเขาเนี่ยเราอะผิด
อืม ครับ อืม
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะ
อืม
ว่าเราอะผิด
ครับ
แต่ถ้าเขามาตัดเข้ามากระทันหันแล้วเบรกแล้วเราไปชน
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยเป็นเหตุสุดวิสัย
อืม
แปลว่าไม่มีใครต้องรับผิดชอบ
อืม อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเราต้องไปซ่อมให้เขานะหรือเขามาซ่อมให้เรานะแต่ต่างคนต่างผิด
ครับ อืม
คือปกติอะเราไปชนท้ายเขาเนี่ยรถกรูพังต้องซ่อมให้มันด้วย
อืม อืม ใช่
แต่กรณีเนี้ยชนเนี่ยต่างคนต่างซ่อม
อืมประกันภัยก็ซ่อมกันไปว่างั้น
โอ้นี่มีน้องเขาเอาเคสน่าสนใจมาให้ผมอีกแล้วนะ
อืม อืมฮึ
เวลาไม่พอแล้วล่ะ
ไม่พอแล้วล่ะครับผม
<laughs> อันนี้เป็นเคสว่าถูกผู้ร้ายเอาปืนจี้แล้วบังคับให้ขับรถด้วยความเร็วสูงในตอนกลางคืนแล้วไปชนรถจักรยานยนต์ถามว่าใครผิด
โอ้โห อ่าโอ้ยค่อนข้างยุ่งยากนะอืมหรือว่า
เขาบอกว่าอย่างนี้ชนได้ไม่ถือว่าเป็นประมาท
อืมฮึ หรือว่าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะฮะแต่ผมจะได้ทำเป็นไว้ให้นะครับผมอันนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการทนายคู่ใจได้ใหม่ฮะเวลาเช่นเดิมเช่นนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของรายการทนายคู่ใจด้วยนะครับผมสวัสดีขอบคุณที่ติดตามรายการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้รายการทนายคู่ใจนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาเสนอให้ท่านผู้ชมครับโดยราคานะครับน่าสนใจมากเลยนะฮะอยู่ที่ 1 ขวดแถม 1 ขวดราคา 1,500 บาทนะครับ2 ขวดแถม 2 ขวด ราคา 3,000 บาทนะครับผมตลอดจน 5 ขวดแถม 5 ขวดฟรีนะครับผมราคา 7,500 บาทนะฟรีโปสเตอร์รายการทนายคู่ใจนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารและปรึกษาคดีฟรีกับทนายคู่ใจนะติดต่อ 092 420 2599 ครับผม